เอามาฟังเคสตัวดีกันนะจ๊ะลูกเขาวัดเมื่อปีสองหสศลูกเกิดมาในครอบครัวที่คุณพ่อเป็นคนขยันยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามีพี่น้องทั้งหมดสี่คนพี่ชาคนโตได้เสียชีวิตไปแล้วส่วนพี่ชาคนรองเสียชีวิตตั้งแต่อย่างเล็กพี่ชาคนโตนเป็นคนขยัน มีความรับผิดชอบสูงแม้จะแต่งงานและมีลูกแล้วก็ยังแบ่งเบาภาระของพ่อในการช่วยเหลือส่งเสียน้องๆได้เรียนหนังสือที่ชายมีลักษณะของผู้นำจนได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านและพรเราตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนี้เองนีมีชายคนหนึ่งสารภาพให้ฟังว่าเขาเคยถูกจ้างวานให้ลอบ ยิงพี่ชายของลูกวันนั้นเขาได้ไปซุ่มดักรอพี่ชายที่กลางทุ่งนาแต่พอก็เห็นพี่ชายลูกเดินจูงมือลูกชายคนเล็กอยู่บนคันนาทำให้เขาคิดถึงลูกชายของตนเองว่าแต่เขาทำร้ายร่างกายพี่ชายของลูกลูกชายก็จะต้องกำพลาพ่อหากความสูญเสียนี้เกิดขึ้นกับ,บครอบครังเขาเอง สมาชิกในครอบครัวก็จะได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนอย่างหนักชายที่ถูกจ้างวานคนนี้จึงไม่กล้าลงมือทำร้ายพี่ชายของลูกเมื่อไปชายทราบเรื่องแล้วก็ทำให้ต้องระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากเพราะฝ่ายตรงข้ามที่อยากครองตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมีความลิษยาถึงขนาดขั้นจะเอาชีวิตกันทีเดียวแหละ อีกสองปีต่อมาพี่ชายก็มีการเส้นประสาททับเส้นเลือดฝอยไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้แต่ก็ยังรู้สึกตัวและก็พูดคุยได้ปกติไม่นานต่อมาพี่ชายก็เสียชีวิตในเดือนพฤศจิกายน2538มีามได้ียุด้เพียง42ปีขณะนั้นลูกหญิงชายทั้งสองคนของพี่ชายก็ยังเป็นเด็กทั้งคู่ ยอายาก,ก็ได้ทำบุญส่งไปให้อย่างสม่ำเสมอตามประเพณีภายหลังเมื่อตัวลูกเข้าวัดแล้วก็ได้ร่วมสร้างองค์พระธรรมกายไปจำตัวแล้วก็ทิศส่วนสนไปให้และก็บุญอื่นๆก็จะทยอยทำให้พี่ชายไม่ได้ขาดเลยคุณพ่องลูกโศกเศร้าการจากไปของพี่ชายคนโตเป็นอย่างมากเพราะท่านคาดหวังว่าลูกชายคนนี้ จะเป็นที่พึ่งและสืบทอดวงตระกูลของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปคุณพ่อฝังใจกับการจากไปของพี่ชายมากว่าแม้ชีวิตลูกชายของท่านคุคณหมอก็ไม่อาจจะรักษาไว้ได้ดังนั้นเวลาที่ท่านป่วยท่านจึงไม่ชอบจะจะไปหาคุณหมอหรือทานยาตามหมอสั่งอันนี้มันก็มากเกินไปท่านกลัวการผ่าตัด พ็คิดว่าแม้ผ่าแล้วก็ไม่อาจจะไม่มีทางรอดก็เหมอือนกับคิดว่าถ้ากินยาเดี๋ยวก็ตายไม่ตายสิปีข้างหน้าก็ยี่สิบปีข้างหน้าน <c oughs> ตอนปีสี่เจ็ดพ่อก็เริ่มป่วยแต่ก็อดทนทำงานในไร่นาตามประสาคนขยันแต่ตอนมาลูกๆก,ก็ต้องพาท่านไปโรงพยาบาลคุณหมอก็วินิจฉัยว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งในถุงน้ำดี ไม่นานมาเรเดงก็ลามไมตที่ตับท่านตัวซีดอ่อนเพลียทานข้าวดิน้อยแล้วก็ผอมลงมากท้องบริเวณตับบวมขึ้นจะท่านก็ไปแสดงการเจ็บปวดให้ลูกๆได้เห็นในช่วงที่คุณพ่อยังแข็งแรงอยู่นั้นทุกๆวันพระพ่อก็จะไปทำบุญที่วัดในหมู่บ้านทั้งสองวัดเป็นประจำสม่ำเสมอพ่อไม่เคยปฏิเสธบุญใครมาชวนทำบุญก็ทำหมด ไม่ว่าจะเป็นบุญสร้างถนนหนทางสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนเมื่อลูกเข้ามาสร้างบารมีกระกคณะท่านก็ไม่ขัดข้องเมื่อคนณนั้นัอัศวพพก,กินใน้มอบจานดาวทำให้แก่นักสร้างบารมีในองค์กรลูกจังรีดนำจานดาวทำไปติดที่บ้านนั้นทีเราคิดว่าพ่อกับแม่อายุมากแล้วจะได้รับประโยชน์จากรายการที่ออกอากาศให้ชมอยู่ที่บ้าน เราะยังอายุมากการเดินทางผู้สูงอายุก็ยิ่งเป็นอุปสรรคในการมาทำบุญที่วัดพ่อเขเริ่มดูดาวธรรมและวก็นั่งสมาธิหน้าจอดาวธรรมจนจบรายการอนุบาลฝันในฝันวิยาพ่อจะไม่ยอมละทิ้งบุญทุกครั้งที่มีกระไรมิจจาวัดมาเยี่ยมพ่อจะฝากปัจจัยร่วมบุญเสาแก้วทุกครั้ง และพ่อปิติใจที่ได้ร่วมถวายประใจแด่พระสงค์จำนวนถึง84รูปที่มาร,ร่วมงานสลากพัดประจำปีที่วัดในหมู่บ้านคืนหนึ่งแม่ฝันว่าพ่อเดินนำหน้าพิชายคนโตที่เสียชีวิตไปแล้วข้ามแม่น้ำไปอีกฟากหนึ่งเรียกเท่ไรไยก็ไม่รอแม่กับหลานคนเล็กก็ได้แต่ยืนมองดูพ่อกับพี่ชายจนหายลับตาไป อีกสองวันต่อมาพ่อบอกลูกเขยว่าไม่ต้องเอาข้าวมาให้พ่อกินแล้วละ่ะพ่อคงต้องตายในวันนี้แล้วลมมาแจงพ่อก็ค่อยๆขาดหายไปโดยมีเสียงสัมมาอรหังของลูกบอกอยู่ข้างๆหูเพื่อให้พ่อได้สติ แต่พ่อก็สิ้นใจในตอนบ่ายวันที่20มกราคม2548มียยุดได้75ปีบุคลากรมพามีนาเมษาก็เพิ่งสองเดือนเศร็จพ่อมีองค์พระประจำตัวทั้งภายในและภายนอกเจดีจะรึกชื่อท่านอยู่บนเจดีเคยมาบูชาเจดียด้วยตนเองและลูกก็ได้สร้างบุญทุ้งนให้ท่านต่อนเนื่องสม่ำเสมอแม่ของลูก เป็นคนอารมณ์ดีมีเมตตาเข้าใจเรื่องบุญกุศลเมื่อยุมากขึ้นท่้งกับป่วยเข้าโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดมดลูกก่อนหน้านี้แม่ก็เคยผ่าตัดไส้เลื่อนมาแล้วเออผู้หญิงผ่าตัดไส้เลื่อนแม่เข้าใจเรื่องวัดแล้วก็ตั้งใจฟังครูไมใ่ใหญ่เทศสอนในรายการอนุบาลฝันีน้ฝันวิทยาคำถาม พ่อองลูกทำกรรมอะไรมาจึงเป็นโรคมะเร็งในถุงน้ำดีสิ้นใจแล้วท่านไปไหนบุญที่ท่านทำและบุญที่ลูกลูกดวทิศให้ท่านได้รับบ้างหรือไม่โดยเฉพาะบุญที่ลูกได้สร้างบรมีกับหมูนะ่คณะตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาจะช่วยกันพ่อในสัมปรายพบได้อย่างไรบ้างคะหลานๆที่บวชหน้าไฟให้พ่อองลูก พ่อพอจะได้บุญบ้างไหมคะแล้วพ่อจะได้รับบุญจากการบวชหน้าไฟของหลานๆได้อย่างไรแม่ทำกรรมอะไรมาจึงต้องผ่าตัดถึงสองครั้งคือต้องผ่าตัดไส้เลื่อนและผ่าตัดมดลูกอืแปลกดิกรรมใดทำให้พี่ชายเกือบถูกลอบยิงแต่ก็รอดพ้นมาได้พี่ชายของตองลูกถูกคู่แข่งทำสายเวทหรือเปล่าคะ เขาทำกรรมอะไรมาจึงมีอายุสั้นเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นประสาททับเส้นเลือดฝอยมีความไม่อยู่อย่างไรในปรโลกได้รับบุญที่หมูญาติอุทิศไปให้บ้างไหมคะพี่คนลองทำกรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตตั้งแต่อายุได้เพียงสามขวบแล้วโลกเวลามีชีวิตความไม่อยู่อย่างไรได้รับส่วนบุญที่หมู่ญาติที่ไปให้หรือไม่เจ้าคะ น้องสาวลูกเคยทะเลาะก,กับคุณพ่อจะมีวิบากกรรมอย่างไรทําบุญอะไรจึงจะหนีวิบากกรรมนี้พ้นเขาเคยทํากรรมอะไรมาจึงเป็นโรคตอมไทยรอยเป็นพิษทําบุญอย่างไรจึงจะมีฐานะร่ำรวยและมีชีวิตที่สุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโลกและเพื่อนๆเ,นเข้าวัดมาแล้วสิบปปีมันรุ่นไหนนี่ 1 8รุ่นสามนะทำงานอยู่ในสำนักกรยานมิสากลมาโดยตลอดทำหน้าที่จักชวนสาธุชนให้มาสร้างบุญตามโครงการต่างๆของวัดลูกและพเพื่อนๆจะได้อานิสงส์อย่างไรคะ <Yeah. S 1> ลูกใครสร้างบารมีมากระหมูคณะอย่างไรเจ้าคะจะสร้างบุญอย่างไรให้ได้บุญทับทวีก็สร้างทีๆทีทท่ลูก และได้กลับดุสิตบรุรีวงมวิเศษเขตในชาหน้าลูกจะได้เป็นผู้ชายและได้บวชหรือเปล่าคะน้องสาวในหน่วยงานเดียวกับลูกก่อนเขาวัดทำไมเขาถึงชอบเต้นบัลเล่เป็นนกมาก่อนมึงเธอได้รับบทนางเอกมาตลอด ึสาเล่นคนเดียวมึงทลังการแสดงต่อหน้าพระทินั่งและในต่างประเทศทราที่แล้วเธอเคยสร้างบารมีมากัมู่ขณะอย่างไรทำไมชาตินี้จึงยอมทิ้งอนาคตที่เริงรอดในทางโลกมาสู่เส้นทางธรรมรัก,การประพฤติพรหมจรรย์และเบือนหน่ายในการครองเรือนอันี่ฝากถามรู้ง่อห่ยเดีย <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลยเดิ นอกอาจาร์มาดามชาฝรั่งเศสที่สานบบลเล่ในอดีตชาติเคยเกี่ยวข้องอย่างไรกันมาดามเคยสร้างบารมีมากระหมูคณะบ้างไหมคะเพราะตอนนี้มาดามติดจ,จานดาวทำแล้วค<อ>่ะทำไมมาดามจึงมีชีวิตข้องเกี่ยวกับบุคคลที่สูงสักในราชวงศ์มาโดยตลอดคะราชวงศ์ต่างประเทศน้อมมีความรู้สึกว่า เขาเป็นคนมีอุปนิสัยตรงไปตรงมาคิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้นไม่ค่อยรู้เท่าแทนความคิดของคนอื่นที่สลับซับซ้อนเขามีวิบากกรรมอะไรหรือเปล่าจึงไม่ทันคนแกหลับตาฝันเป็นตัเป็นตะต,ตื่นขึ้นมา,านแล้วก็นำมาไลฟ์ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันนะจ๊ะฟังเป็นนิยายกันไปนะเพล่นน พ่อเป็นมเรเเ็งในถุงน้ำดีเพราะกรเมในดีเป็นคนมักโกรธขี้งุดงิดเมื่อโกรธใครธคอะไรแล้วไม่ยอมให้อภัยกับกรรมฆ่าสัตว์มหาและความเครียดในปัจจุบันจ้าตายแล้วเป็นเทพบุตสุดหลอมีวิมานทองชาดดาวดึงเฟสสองราะบบญที่ทำด้วยตัวเองในพระพุทธศาสนาตามความเข้าใจของตัวและบุญที่ลูกสาวทำให้กับกับบญที่หลานบวชหน้าฝ่ายช่วงสั้นจ้า แม่ผ่าตัดมดลูกและไส้เลื่อนเพราะกรรมกามเมนแนดีทําให้ผ่าตัดมดลูกและกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารเช่นผ่าพ,าพุงปลาเป็นๆทั้งอดีตและปัจจบุบันจึงทาให้ผ่าตัดไส้เลื่อนพี่ชายเกือบถูกลอบยิงแต่รอดพ้นมาได้เพราะกรรมในอดีตเคยทำร้ายและฆ่าคนไวนะ้เนี่ยแต่กรรมยังไม่สุกงอมจึงรอดพ้นได้แต่ในสุดก็หนีกรรมไม่พ้นเพราะในอดีตจ้างนักเลงไปลอบ,ท,บ,ท,บทุบทิศะ จึงเข้าเป็นอภิพภาตพ,พิการแล้วก็ตายในที่สุดแต่นาชานี้จึงเป็นโรคประสาททับเสลิฟฝอยและตายโดยอายุอย่างน้อยแต่ไม่ได้โดนคุณสายตายตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับชั้นดีในหมู่บ้านภูมิเทวารได้บุญที่ยาวที่ไปให้และทําบุญตามประเพณีด้วยตัวเองจ้ะพี่คารองตายเมื่อยุสามขวบร้วกรรมในด,ดีตชอบฆ่าลูกวัว ในชาติเกิดในสังคมเกษตรกรรมโดยเฉพาะลูกวัวตัวผู้เพื่อหนังและเนื้อไปขายตายแล้วไปเกิดใหม่ตายในวัยเนี่มาหลายรอบแล้วจึงยังไม่สามารถรับบุญได้จ้ะลูกแล้วเพืนเพื่อนเขาวัดทำงานชักชวนสาธุชนสร้างบุญมา18ปีส่วนใหญ่เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชส่วนน้อยเคยเป็นกุลบุรและคุลธิดาเมื่อพุทธนดที่ผ่านมาได้สร้างบุญร่วมกันเป็นทีม ตัวลูกเนะี่ยเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชโดยออกบวชตลอดชีวิตทํำตฤทิเผยแผ่ปฏิบัติธรรมได้ดวงใสพอประคองตัวกลับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้ชาตินี้ก็จะเป็นชาติศรัทธาที่จะพ้นกรรมกราเมีที่จะทําให้เป็นผู้หญิงท่าประพฤติพรหมจรรย์จนตลอดชีวิตนะจ๊ะอันนี้สอที่ชักชวนเจ้าภาพสายชนมาสร้างบุญจะทําให้เราได้บุญทุกบุญที่เจ้าภาพได้แล้วก็จะได้บรารมีสิบทัศ จะได้บุลรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเป็นต้นติดต,ตัวไปในภพชาติเบื้องหน้าจ้านางสาวในหน่วยงานเดียวกับลูกเป็นอดีตนางเอกบัลเล่ตนั้น,น,นในอดีตเป็นกุรธิดาชอบเต้นรำแล้วก็ได้ครองเรือนต่อมาภายหลังได้มาสร้างบรมีกมูก่คณะในชาตินั้นนะน,นะได้รู้โทษแผนงการครองเรือนจึงเบื่อนหน่ายเบื่อน,นายสุดขีดเลย เมื่อทาบุญแล้วก็มักจะอธิษฐานขอให้ชาติต่อไปเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายจะได้คลองเรือนแต่กรกรมกายเมยังไม่หมดชาตินี้ยังจึงยังต้องมาเป็นผู้หญิงตาชาตินี้ว่าพึ่งพรหมจารย์ยนตลอดชีวิตและช่วยงานพระศสนายังเต็มลาลังชาติต่อไปจะได้เป็นผู้ชายอย่างแนะ่นอนจ้าอดทอนหน่อยนะลูกนะน้องอาจามาดามเกื้อกูลในปัจจุบันเป็นหลักส่วนในอดีตเคยไปเกื้อกูลกันมาบ้าง มาดามเคยสร้างปรามีกับหมูห่คณะมาบ้างแต่ยังอ่อนมีสายบุญสร้างบุรร่วมกันมาแต่เบาบางมากเพราะว่าสร้างกันมานานหลายชาติแล้วชาตินึงก็เป็นพุทธันดรแล้วก็หลายหลายชาติกยาวมาดามมีชีวิตเกี่ยวกับผู้สูงศักดิ์ในราชนิกูมาตลอดเพราะศิลปะในการเต้นบัลเล่ต์ของมาดามเองหละจ้าน้องเป็นคนมีทิสัยตรงไปตรงมาก็ดีไม่ได้มีวิบากกรรมอะไร ให้ปรับแค่ดูเวลาและอารมณ์การและทศสัของน้องและของคนที่น้องจะพูดโดยตอนนั้นทุกอย่างก็จะดีเองคือพยายามปรับฝึกฝนนะจ๊ะให้พูดได้ถูกต้องแล้วก็ถูกใจพูดมนุษย์ทุกๆคนในโลกจ้ะ